ฟ้อนผีปู่ย่าของน้องคำ Kham's ฟ้อนผีปู่ย่า ยามแอ่วยามแลงบ้านเฮาเงียบสงัด น้องคำนั่งผ่อ ผ่อ ลุงป้าจัดของเต็มลานบ้าน เปิ้นก่ำลังเยียะอะหยังกั๋นกา ยายแอ๋ว ยายแอ๋วหัวร่อเบาๆ ยายว่า เปิ้นก่ำลังเตรียมงานใหญ่แต๊ๆ คำเอ้ย เฮาจะเยียะฟ้อนผีปู่ย่า แหมบ่าเดี่ยวนี้นา ฟ้อนผีปู่ย่า คำกึ๊ด คิดในใจ๋ ผีจะมาฟ้อนตวยกา ฟังน่ากลัวขนาด ยายแอ๋วอธิบาย บ่ได้น่ากลัวเลยหลาน มันคือก๋านผูกใจ๋เฮาเข้ากับคนเฒ่าคนแก่ตี้เปิ้นล่วงลับไปแล้ว เฮาขอหื้อเปิ้นมาป้อ มาเยี่ยม มาหื้อพรกั๋น หื้อลูกหลานอยู่ดีมีสุข มันเป๋นความงามของเจียงฮายบ้านเฮา ยายแอ๋วพาคำไปผ่อเครื่องเซ่น มีหัวหมู ผลไม้ หลากสีสัน มีเหล้า มีหมาก มีปู๋ พวงดอกไม้ หออมอ ผีปู่ย่าเปิ้นชอบอะหยังคำก่อต้องจื่อไว้เน่อ อันนี้คือมัดใจ๋เฮาหื้อเปิ้นฮัก รัก ฮักแหน หวงแหน คำช่วยยายแอ๋วจัดผ้าซิ่นงามๆ ตี้จะใจ๊ในพิธี ผ้าซิ่นตั๋วนี้สีฟ้า มีลายตีนจกเหลืองทอองอ กำลังใจ๋กู่นักดนตรีมานั่งแอ่ว เปิ้นกิ๋น กิ๋นหมากพลางก๋าย เกาซึง เสียงซึงดัง ตึง นุง ต๊อง ม่วนใจ๋แต๊ๆ พอตะวันลับฟ้า เสี้ยงเสียงสะล้อดังปู้ดอ คนเฒ่าคนหนุ่ม แต่งตั๋วห่มผ้าปวนปัว ม่วงๆ งามขนาด พิธีเริ่มแล้ว หมอผีเปิ้นมา เปิ้นเยียะท่าทางอ่อนช้อย เหมือนก๋ายกลายเป๋นคนอื่นไป เสียงปี่พาทย์ดังตึงนัง ยายแอ๋วว่า ปู่ย่าเปิ้นมาผ่อเฮาแล้ว เปิ้นมาฮับ รับเครื่องเซ่นของเรา คำผ่อป้าๆ ลุงๆ เปิ้นเริ่มฟ้อน ลีลาฟ้อนอ่อนโยน มืออ่อนช้อยเหมือนดอกบัวที่กำลังบาน คำรู้สึกได้ถึงความเย็นสบายที่พัดมา มันบ่แม่นลม มันเหมือนความฮักความเมตตา ยายแอ๋วโอบกอดคำ เฮานัก รักปู่ย่า ปู่ย่าก็ฮักเฮา ธรรมเนียมนี้อยู่กับเฮาไปตลอด คำยิ้ม คำจะจ๋ำฟ้อนผีปู่ย่านี้ไว้ตลอดไปเจ้า จะบ่หื้อความงามของเจียงฮายเฮาลืมหาย